สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอัตราส่วนกันนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ หนึ่ง อธิบายหลักการเขียนอัตราส่วนแสดงการเปรียบเทียบปริมาณ สอง ปริมาณได้ สอง เขียนขั้นตอนแสดงวิธีการเปรียบเทียบอัตราส่วนของจำนวนนับเมื่อกำหนดสถานการณ์ให้ได้ ค่ะ อัตราส่วนนะคะก็คือการเขียนความสัมพันธ์แสดงการเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณนะคะ เราเรียกว่าอัตราส่วนนะคะ ทีนี้เรามาดูซินะคะ ให้มาเนี่ยก็คือเป็นนักเรียนชายกับนักเรียนหญิงนะคะ นักเรียนชายเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าใช่ไหมคะ นักเรียนชายมีทั้งหมดเจ็ดคนนะคะ ตรงนี้นะสีชมพูจะเป็นนักเรียนหญิงทั้งหมดเก้าคนนะคะ เวลาที่เราเขียนอัตราส่วนนะคะ จะต้องสัมพันธ์กันระหว่างข้อความนะคะกับตัวเลขนะคะ อันนี้อัตราส่วนของจำนวนนักเรียนชายต่อจำนวนนักเรียนหญิงนะก็คือเจ็ดต่อเก้านะคะ เราสามารถเขียนแทนสัญลักษณ์ได้นะคะด้วยเจ็ดต่อเก้านะคะ หรือก็สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นเศษเจ็ดส่วนเก้านะคะ ถ้าเกิดว่า เราเปลี่ยนเป็นอัตราส่วนของจำนวนนักเรียนหญิงต่อนักเรียน ต่อจำนวนนักเรียนชายก็จะเป็น เก้าต่อเจ็ดนะคะ ก็เขียนแทนสัญลักษณ์ด้วยเก้าต่อเจ็ด เขียนเป็นเศษส่วนได้เศษเก้าส่วนเจ็ดนะคะ ตัวอย่างแรกเนี่ยนักเรียนสังเกตดูจำนวนนักเรียนชายจำนวนนักเรียนหญิงเนี่ยหน่วยเดียวกันก็คือจะเป็นเจ็ดคนต่อเก้าคนนะคะ ถ้าหน่วยเดียวกันเราจะไม่ต้องเขียนหน่วยนะคะ อ่าเราลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอ่านักเรียนดูนะ เป็นการแข่งขันนะคะ แข่งขันบาสเกตบอลนะคะ อันแรกก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างทีม A กับทีม B ใช่ไหมคะ คะแนนก็จะเป็นนะคะ เป็น ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบแปด คะแนนนะคะ ก็คือแข่งบาสเกตบอลนะคะ อันที่สองเป็นการแข่งวอลเลย์บอลนะ ระหว่างสีฟ้ากับสีแดงนะคะ คะแนนก็จะเป็น สิบห้าต่อสิบสอง นะคะ ต่อไปมาดูใกล้ตัวเรานิดนึงนะคะ อย่างเช่นนะคะ ราคาของก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ ราคาก๋วยเตี๋ยวต่อชามเนี่ย นะคะ อัตราส่วนของจำนวนก๋วยเตี๋ยวต่อราคานะคะ หนึ่งชามต่อ ยี่สิบห้า บาทนะคะ หนึ่งชามต่อ ยี่สิบห้า บาทต้องใส่หน่วยด้วยนะคะ เพราะคนละหน่วย หนึ่งต่อ ยี่สิบห้า นะคะ ต่อไปนะ ต่อไปมาดู เป็นด้ายนะ เป็นด้ายสีแดงกับด้ายสีม่วงนะคะ ด้ายสีแดง สาม ต่อด้ายสีม่วง สี่ นะคะ อันนี้หน่วยเดียวกันเราไม่ต้องหน่วย ต่อไป เป็นชาไข่มุกนะคะ เผือกต่อชาไข่มุกสตรอเบอรี่นะคะ เผือกมีทั้งหมดหกแก้วใช่ไหมคะ สตรอเบอรี่มีสี่แก้วก็จะเป็นหกต่อสี่ นะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนข้อความเป็น ชาไข่มุกสตรอเบอรี่ต่อชาไข่มุกเผือกนะคะ ก็จะกลายเป็นสี่ต่อหกนะ ข้อความเปลี่ยนตัวเลขเปลี่ยนนะคะ สัมพันธ์กันนะ อ่า อันนี้คือผัดไทยใช่ไหมคะ ผัดไทยหนึ่งจานราคาห้าสิบบาทนะคะ ก็คือหนึ่งต่อห้าสิบนะคะ อันนี้เป็น หมูปิ้งนะคะ หมูปิ้งกับข้าวเหนียวนะคะ หมูปิ้งสามไม้ต่อข้าวเหนียวหนึ่งห่อใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็นสามไม้ต่อหนึ่งห่อ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นอัตราส่วนของข้าวเหนียวต่อจำนวนหมูปิ้งนะคะ ก็จะกลายเป็นอะไร กลายเป็นหนึ่งห่อต่อสามไม้นะคะ เปลี่ยนข้อความเปลี่ยนตัวเลขไปด้วยนะคะ ง่ายๆนะคะ เนื้อหาวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ